มีพัสดุมาส่งครับ
อะไรมาส่งวะ ไปดูดิ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้ผมเราจะมาแกะกล่องเจ้าพัดลมติดผนังครับผมยี่ห้อ Mitsubishi นะผมขนาด สิบแปด นิ้วนะผมรุ่น ดับเบิลยู สิบแปด จี เอ นะผมเป็นพัดลมติดผนังตัวใหม่นะผมที่ผมซื้อมาผมก็เป็นใหม่แกะกล่องเลยนะผมเดี๋ยวเราวันนี้เราจะมา unbox ให้ชมได้ดูกันนะผมว่ามันเป็นยังไงนะผมโอเคนะผมเดี๋ยวเรามาเริ่มแกะกล่องกันเลยนะครับผมสิ่งแรกที่เราจะต้องเตรียมนะผมก็คือมีดนั่นเองผมในการแกะนะผมเราจะทำการกรีดเทปตรงนี้ออกมานะผม เดี๋ยวจะบอกก่อนนะครับผมว่าการใช้มีดนะผมต้องใช้อย่างระมัดระวังนะผม ฝั่งนี้ด้วยครับ กรีดไปโอเคนะครับผม เราจะเริ่มทำการเปิดดูเลยนะครับผมนี่ครับ เปิดมาเวฟเวฟเวฟนี่ครับผมไปดูใกล้ๆนะผมข้างในก็จะ ประมาณนี้นะผม นี่ครับจะมีชุดตะแกรงใบพัดนะผมแล้วก็จะมีตัวเครื่องนะผม เดี๋ยวจะเอาชุดนี้ออกมานะครับผม นี่ครับ โอ้ใหญ่เหมือนกันครับเนี่ยเดี๋ยวให้ดูนะครับผม นี่ครับผมใหญ่มากนะครับผมขนาดสิบแปดนิ้วนะผมตัวที่ผมซื้อมาเป็นสีฟ้านะผมเอ้ยเป็นสีขาวขออภัยครับเป็นสีขาวแต่ว่าใบเป็นสีฟ้า นี่ครับผมเป็นอย่างนี้นะผม ตะแกรงขาวนะแต่ว่าใบพัดเป็นสีฟ้านะผมโอเคครับเดี๋ยวเราจะเอาวางไว้ตรงนู้นก่อนแล้วกันนะผมเดี๋ยวของใหม่แกะกล่องนะผมต้องระวังนะครับของใหม่แกะกล่องนะผม มีอะไรอีกล่ะฉีกด้วยมือเปล่าเลยครับผมเราจะฉีกด้วยมือเปล่าเลยนะฮะ นี่ฮะจังหวะนี้นะครับผม จากนั้นก็คิดว่าน่าจะหยิบออกมาได้เลยนะฮะนี่ฮะ นี่ครับผมได้มานะฮะนี่ครับโอ้ เป็นเบอร์ห้าแบบใหม่ด้วยคุณผู้ชมครับอุ้ยทุกคนเป็นเบอร์ห้าแบบใหม่ด้วยว่ะทุกคน นี่ครับเนี่ย มันเป็นเบอร์ห้าแบบใหม่ด้วยครับทุกคนเบอร์ห้าแบบเล็กๆเนี่ยฮะ ข้างในกล่องก็ไม่น่าจะมีอะไรนะผมแล้วก็เอานี้ออกมานะครับต่อมานะผมจะเป็นชุดในการติดตั้งนะผมนี่ครับก็จะเป็นพวกชุดการติดตั้งนะผมประกอบไปด้วยนะครับนี่ครับจะเป็นชุดสลิงอย่างนี้ครับผม นี่ครับมันจะเป็นสลิงอย่างนี้นะฮะ คือผมเห็นเขียนหน้ากล่องไว้ฮะเห็นเขาเขียนไว้หน้ากล่องไว้ครับว่าแบบเออยังไงอะเพื่อความปลอดภัยอย่าลืมติดสายสลิงกันตกนะผมนี่ครับ สายสลิงกันตกกันตกนะครับผมกันกันตก สายสลิงกันตกนะผมอันนี้ครับผมก็จะเป็นพวกชุดน็อตนะผมนี่ครับแล้วก็ อันนี้ไม่แน่ใจว่ามันคืออะไรฮะอันนี้ไม่แน่ใจว่ามันคืออะไร เหมือนเป็นชุดน็อตนะผมเป็นน็อตเหมือนกันฮะ นี่ครับแล้วก็จะมาดูตัวพัดลมกันนะครับผมนี่ครับรู้สึกว่ามันจะเป็นเบอร์ห้าแบบใหม่ด้วยครับเดี๋ยวขออนุญาตแกะถุงออกก่อนนะฮะ นี่ครับเป็นเบอร์ห้าแบบใหม่ด้วยครับผมเป็นเบอร์ห้าแบบสั้นนะผมนี่เป็นเบอร์ห้าแบบสั้น แล้วตรงนี้ก็จะมีแป้นมาให้ด้วยนะครับผมนี่ครับตรงนี้จะมีแป้น ติดมากับตัวเครื่องเลยเออตอนแรกผมก็สงสัยตอนแรกผมก็ตกใจนึกว่าแป้นมันหายไปไหนนะผมพอมาดูอ๋อมันอยู่ด้านหลังนี้มันอยู่ด้านหลังนี้นะฮะผมมันก็จะมีนี่ครับผมเป็นน็อตนะครับผมใช้วิธีการถอดมันออกมาครับเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับว่าแผ่นแป้นมันเป็นยังไงนะครับผม นี่ครับ นี่ครับเป็นแป้นประมาณนี้นะครับผมเป็นแป้นแบบประมาณนี้นะครับผมเป็นแป้นแบบสองรูนะฮะแล้วก็ด้านบนก็จะมีรูเอาไว้เสียบตัวนี้ นี่ครับผมแป้นเสียบรูไว้ตรงนี้นะครับผมตัวนี้ก็คือจะมีพวกจุกตัวล็อกใบพัดนะผมโลโก้ Mitsubishi ชัดเจนนะครับผมแล้วก็ตัวล็อกตะแกรงนะผมมีมาให้ อันนี้จะเป็นเชือกดึงนะเป็นแบบเชือกดึงนะครับผมเชือกก็ถือว่าค่อนข้างหนานะครับผมแล้วปลั๊กไฟครับผมนี่ครับปลั๊กไฟเขาก็จะเป็นแบบสามขานะผมเป็นปลั๊กไฟแบบสามขานะครับผมนี่ครับประมาณนี้นะครับผมประมาณนี้นี่ครับผมนี่ก็คือทั้งหมดของพัดลมผนัง Mitsubishi สิบแปดนิ้วผมรุ่น ดับเบิลยู สิบแปด จี เอ นะผมเป็นสีขาวนะผมก็ประมาณนี้ครับผมเดี๋ยวเราตัดภาพไปตอนที่เราติดตั้งกันเลยดีกว่า Let's go ไปกันเลยครับ
นี่ครับทุกคนครับพอเวลาเราถอดมันออกมาครับผมเราต้องมีจุดสังเกตอย่างหนึ่งนะครับผมก็คือตรงนี้ครับตรงแป้น อ่าแป้นติดตั้งนะผมจะมี มันจะเป็นแบบ คนละแบบกันนะผมที่ อันเก่ามันจะเป็นอย่างนี้ผมต้องมาเทียบถ้าเรามาเทียบกับอันใหม่นะครับผม อันใหม่มันจะเป็นอย่างนี้นะครับผมซึ่งผมเรียกมันว่า ทรงขั้นบันไดครับผมผมเรียกมันว่าทรงขั้นบันไดนะครับผม